ครับ
มีอะไรหรือเปล่าลูก
ไม่มีอะไรค่ะแม่ ไม่มีอะไรค่ะแม่
ไป เข้าห้องกันดีกว่า
ฉันจะทำให้เธอจำฉันให้ได้
ค่อยๆเดินนะ
จ้ะ
โอ้ย ค่อยๆเดิน
นะ
โอ้ยเดินเก่งขึ้นเยอะเลยนะเนี่ยแม่
เอาก็แน่นอนสิก็หัดทุกวันน่ะ
เดี๋ยวก็หายแล้ว แม่ไปนั่งดีกว่าป่ะ
ดีเหมือนกัน
<laughs>
เฮ้ย
เป็นไรป่ะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณนะคะ
ถ้าไม่ไหวเนี่ยอย่าฝืนนะครับมันอันตราย
ค่ะ
ช่วยเก็บครับ
ขอบใจมากนะจ๊ะ
ครับค่อยๆลงนะครับป้า
จ้ะ
ครับ
โอ้ย
ครับผมระวังครับระวัง
มาเดี๋ยวผมไปส่งที่รถเข็นนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เพิ่งหัดเดินใหม่ๆแบบนี้ อย่าเพิ่งใจร้อนสิครับ
คุณ
เจดครับ
หนูจีนค่ะ
ค่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมเข็นไปส่งที่ห้องนะครับ
โอ๊ะ ไม่เป็นไรค่ะ หนูไปเองได้
ไม่ได้หรอกครับ เกิดเข็นไปเองแล้วอยู่ดีหมดแรงขึ้นมาเนี่ยคราวนี้ผมช่วยไม่ทันนะครับ มาเดี๋ยวผมช่วย
ก็ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะ ค่ะ ขอโทษค่ะ ใช้สัตว์บำบัดเหรอคะ
ใช่ครับ พี่จะพาน้องหมาน้องแมวที่คลินิกเนี่ยมาเจอกับผู้ป่วยเพื่อช่วยฟื้นฟูทางด้านอารมณ์นะครับ
งั้นจีนขอเข้าร่วมด้วยได้ไหมคะ
ยินดีครับ
จีน
แม่ แม่คะ นี่พี่เจตค่ะ พี่เขาเป็นสัตวแพทย์ทำงานวิจัยที่โรงพยาบาล
น้องจีนเล่าว่าเขาเพิ่งฟื้นจากโคม่ามา5 ปีนะครับ คุณแม่โชคดีมากๆเลยนะครับที่ได้ลูกสาวกลับคืนมา
ขอบคุณมากค่ะที่ผ่านมาก็ไหว้พระสวดมนต์ตลอดขอให้ลูกกลับมา
งั้นจีนต้องดูแลตัวเองดีๆนะอย่าทำให้คุณแม่เป็นห่วงรู้ไหม
อ้าว เจด พี่กำลังอยากเจออยู่พอดีเลยว่าจะคุยเรื่องกิจกรรมบำบัดกับนายหน่อย
อ๋อได้ครับ คุณแม่ครับงั้นเดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่จีน คุณหมอคนนั้นเนี่ยดูดีจังเลยนะลูก
แม่อะ มันไม่ใช่อย่างที่แม่คิดซะหน่อย
<laughs> นี่ อะไรเอ่ยแม่มีของขวัญมาให้
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
อะไรอ่ะ
ดูสิ
มือถือใหม่
นี่ไม่ต้องเห่อเลยเดี๋ยวไปแกะในห้องนะ
ก็ได้
ว่าแต่จีนไม่สนใจคุณหมอคนนั้นจริงๆหรอ
บ้าแม่อะไรก็ไม่รู้
น้องลิเลียนเชิญค่ะ ถึงคิวแล้วนะครับ เชิญครับ
มีอะไรหรือเปล่าลูก
ไม่มีอะไรค่ะแม่ ไม่มีอะไรค่ะแม่
ไปเข้าห้องกันดีกว่า <laughs>